ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรื่องสั้น เรื่องเล่า เรื่อง ยกเมียให้เพื่อน ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง รู้จักและคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม จนถึงตอนนี้เรียนอยู่ระดับมหาลัยแล้ว ตอนเรียนผมจะตั้งใจเรียนมาก เพราะที่บ้านฐานะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเลยตั้งใจเรียน เพื่อให้คุ้มค่าเงินที่จ่ายค่าเทอมไป ผมกับเพื่อนสนิทกันมาก และก็แข่งกันแทบทุกเรื่อง เรื่องเรียน เรื่องกิจกรรมหรือแม้แต่เรื่องจีบหญิง เราก็แข่งกันแบบเพื่อน ผลัดกันแพ้ชนะ แต่มีอยู่เรื่องเดียว ที่ผมไม่อาจจะชนะมันได้ คือเรื่องฐานะ บ้านเพื่อนผมมันรวยมาก ก่อนอื่นผมต้องขอชมเพื่อน ว่ามันก็ไม่เคย ใช้ความรวยของที่บ้านมาเอาเปรียบ ผมเองถึงบ้านฐานะไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้อยู่อย่างลำบาก หรือทำตัวลำบากอะไร คบเพื่อนได้หลายระดับมาก ความเป็นเพื่อนสำหรับพวกผม ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินมีแค่ใจก็พอ หลังจากเรียนมหาลัยเข้ามาปีที่สอง ผมไปแอบชอบน้องในคณะคนหนึ่ง เพื่อนผมสังเกตเห็นความผิดปกติตรงนี้ ผมหายไปจากกลุ่มบ่อยๆ จนมันรู้เรื่องมันพูดบอกว่า มีดีให้เห็นไม่บอกกันเลยวะ แต่ก็น่ารักดีนะน้องคนนั้นนะ สุดท้ายก็มาจีบแข่งกัน จนใกล้ๆจะจบปีสอง ก็เป็นผมที่สามารถคบเธอเป็นแฟน ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ ผมรู้สึกเหมือนเพื่อนผมมันเสียใจ ถึงมันไม่พูดแต่ผมรู้สึกได้ มันก็พูดในทำนองที่ว่า เฮ้ยคนนี้กูชอบจริงๆวะ มันดีใจที่คนได้ไปไม่ใช่คนอื่น อย่างน้อยก็เป็นผม มันก็เชื่อมั่นว่าผมจะดูแลได้และรักจริง จบเรื่องนั้นไป ตลอดเวลาที่ผมกับแฟนคบกัน เรามีความสุขมาก มีอีกหนึ่งเรื่องแปลก หลังจากที่ผมคบกับแฟนคนนี้ เพื่อนผมมันก็ไม่เคยมีแฟนอีกเลย พอขึ้นปีสามพ่อผมเสีย เสาหลักที่บ้านไม่มี ผมกลายมาเป็นเสาหลักเพราะแม่แก่แล้ว ผมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ยอมรับว่าเหนื่อยแต่เข้าใจได้ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เที่ยวไปไหนกับแฟน คือกลัวที่จะต้องใช้เงิน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอค่าใช้จ่ายในบ้าน ที่บ้านผมยังมีน้องสาวอีกคน มีเรื่องให้เจ็บปวด หลายต่อหลายครั้ง ที่แฟนผมเดือดร้อน มีปัญหาที่บ้านเรื่องเงิน คือบ้านแฟนผมก็ไม่ได้รวยนัก บ่อยครั้งมากที่ต้องหยิบยืม จากเพื่อนผมที่บ้านรวย ผมยอมรับว่า มันรู้สึกแย่นะที่เป็นแบบนั้น มันแย่ที่เราไม่สามารถ ช่วยคนที่เรารักได้ ด้วยความสามารถของเรา มีครั้งหนึ่งช่วงใกล้สอบ เราไปอ่านหนังสือติวกันที่บ้านเพื่อนผม และแฟนผมไปด้วย มันมีจังหวะหนึ่งในห้องครัว ผมเดินผ่าน ได้ยินเสียงคุณแม่ของเพื่อนผม พูดกับแฟนผมว่า น่ารักดีนะเรา เรียนก็เก่งนิสัยก็ดีน่ารักด้วย ถ้าเป็นแฟนกับเพื่อนผมนะ เรียนจบแม่จะไปขอเลย ตอนนั้นแม่เพื่อนยังไม่รู้ว่าคนนี้เป็นแฟนผม แฟนผมก็ไม่ได้ตอบอะไร ได้ยินแต่เสียงหัวเราะ ตามประสาผู้หญิงคุยกัน ผมเองก็ใจแป้วๆแต่ไม่ได้คิดมากอะไร พอเข้าปีสี่แม่ของแฟนก็มาป่วยเป็นโรคไต ต้องฟอกไต มันทำให้ทางบ้านแฟนผม ต้องใช้เงินเยอะ ถึงแม้จะมีบัตรทอง แต่มันก็มีอย่างอื่นที่ต้องออกเอง แถมตอนนี้ เหลือพ่อแฟนคนเดียวที่ต้องทำงาน แฟนผมเองก็เลยต้องทำงานเสริมด้วยเรียนไปด้วย แม้มันจะเป็นช่วงเวลาเลวร้ายมากๆ แต่เราให้กำลังใจกันเสมอ สัญญาว่าจะผ่านมันไปให้ได้ หลังๆผมเริ่มไม่เห็น ความสดใสความร่าเริงของแฟนสักเท่าไหร่ คงเพราะเครียดกับเรื่องที่บ้าน และเรื่องเรียน ตอนนั้นผมทำงานหนักมาก แฟนก็ทำงานหนัก เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวของตัวเอง มันแย่นะ ผมยอมรับว่าโกรธตัวเอง เกลียดทุกอย่างที่ทำให้ผมเกิดมาจน และต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่ถึงแม้จะแย่ขนาดไหนก็ตาม ตอนที่มันแย่สุดๆผมก็ยังมีเพื่อนรัก คอยให้ช่วยความเหลืออยู่บ้าง ปัญหายังมีถาโถมเข้ามาไม่หยุด ที่นาของพ่อแม่แฟน ที่ไปจำนองไว้ เพื่อเอาเงินมารักษาแม่แฟน คือตลอดเวลาที่ผ่านมา จ่ายแต่ดอกและมีจ่ายบ้างไม่ได้จ่ายบ้าง จนกำลังจะโดนยึด นั่นคือสมบัติชิ้นเดียว ของทางบ้านเขา ที่ตอนแรกจะเก็บไว้ให้แฟนผม เจ้าของเงินกู้ ยื่นข้อเสนอให้แม่แฟนผมว่า เขาอยากให้แฟนผม แต่งงานกับลูกชายของเขา เขาไม่รังเกียจ เขาชอบที่แฟนผมขยัน หน้าตาน่ารัก คือดูเป็นผู้หญิงที่ดี ที่สามารถเอาไปเป็นภรรยาที่ดีของลูกเขาได้ ผมกับแฟนเราสองคนปรึกษากัน แต่มันไม่มีทางออกจริงๆ ได้แต่กอดคอกันร้องไห้ คือมันมืดไปหมด ผมปรึกษาเพื่อนผม ตัวมันเองก็อยากช่วย แต่เงินมันเยอะมากเป็นหลักหลายแสนบาท เงินส่วนตัวมีไม่พอ ตัวมันเองก็เรียนอยู่ ยังใช้แต่เงินจากทางบ้าน ผมไม่รู้จะช่วยแฟนผมยังไง บางครั้งผมแวะไปที่บ้านแฟน ซื้อของไปฝาก บางครั้งนะย้ำว่าบางครั้ง ผมจะเจอเพื่อนของผมที่นั่น มันก็ซื้อของไปฝากเหมือนกัน เคยมีแวบเข้ามาในหัวผมเหมือนกันว่า ถ้าเพื่อนคนนี้กับแฟนผมเป็นแฟนกัน อะไรต่อมีอะไรมันคงจะดีกว่านี้ แต่มันก็เป็นเพียงแค่ความคิด จนกระทั่งเรียนจบ แฟนผมหางานได้ก่อน ผมยังหางานไม่ได้ก็พยายามเต็มที่ แต่มันก็ยังไม่ได้ ถึงตอนนี้ทางเจ้าหนี้เขามาทวงถามอีกแล้ว เรื่องที่เคยถามไว้ ต้องให้คำตอบกับเขาว่าจะยังไง พ่อแม่แฟนคุยกับแฟนผมว่า แต่งกับเขาเถอะ ลูกจะได้สบาย และลูกชายเจ้าหนี้ก็ดูเป็นคนดี คิดว่าทำเพื่อแม่เพื่อพ่อ ตอนฟังผมนี่สึกเลย ไม่รู้จะยังไง โกรธมากที่บ้านเขาคิดทำอย่างนี้ แต่ก็พอจะเข้าใจ ถ้าเป็นผมก็อาจตัดสินใจไม่ต่างจากเขา ผมเครียดมาก ไหนจะเรื่องบ้านตัวเอง เรื่องงาน เรื่องแฟน มันช่างแย่จริงๆ แฟนผมเคยถามผมว่า เราหนีไปด้วยกันไหม คือผมไม่ได้จะพระเอกอะไรนะ แต่ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ มันมีหลายคนที่จะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ชีวิตคนคนหนึ่งจะต้องมาพัง เพราะผู้ชายอย่างผมไม่ได้ ในความจริงถึงผมจะรักแฟนขนาดไหน แต่เรื่องนี้ไปด้วยกัน คงไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ แฟนผมเครียดผมก็เครียด หาทางออกไม่ได้ ก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้ ผมเลยชวนเพื่อนกับแฟน และเพื่อนเรียนมหาลัยที่สนิทกันอีกสองคน ไปพักสมองที่ทะเล เพื่อกลับมาแล้วอะไรๆจะดีขึ้น ก่อนไปพวกเราไปรวมตัวกันที่บ้านเพื่อนผม แฟนผมกับแม่เพื่อน นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน ผมอยากรู้ไงว่าคุยอะไรกัน เลยทำเป็นแบบเดินผ่านๆ จริงๆก็กะแอบฟังนั่นแหละ ได้ยินประมาณว่า แม่รู้เรื่องหมดแล้วนะ ที่บ้านหนูมีปัญหา มีอะไรจะให้ช่วยบอกแม่นะ แม่พูดจริงๆ อยากได้เรามาเป็นลูกสาวอีกคน แม่แก่แล้ว อีกไม่นานทุกอย่างที่ทำก็ต้องเป็นของเพื่อนผม แม่เข้าใจว่าหนูมีแฟนแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ ความรักของหนูไปไม่รอด หันมามองลูกชายแม่บ้างนะ เขาพูดถึงหนูทุกวัน ตั้งแต่สมัยยังเรียนปีสองปีสาม เขาเป็นคนดี หักหลังเพื่อนไม่ได้ แม่เองก็คงไม่เห็นด้วย ถ้าเขาทำแบบนั้น แม่พูดเผื่อไว้หากวันหนึ่งมันมาถึง อยากให้มองลูกชายแม่บ้าง ผมได้ยินแม่เพื่อนพูดอย่างนี้ ทำเอาผมต้องเก็บมาคิด ตอนไปเที่ยวทะเล ในหัวของผมมันสับสนมาก ความรู้สึกเหมือนตัวผมเล็กสุดๆ ไม่รู้สิมันบอกความรู้สึกไม่ถูก ผมถามแฟนว่า คุยกับอะไรกับแม่เหรอ แฟนบอกว่า เปล่า คุยเรื่องทั่วไป ผมยิ่งเครียดมาก แต่ก็พยายามลืมมัน พวกเราไปเที่ยวกันหนึ่งคืนสองวัน ระหว่างพักที่ทะเล ก็กินเหล้าเมาสนุกมาก จนลืมความเครียดที่มีมา ต่างคนต่างเมา ผมคงจะเมาหนักกว่าคนอื่น รู้สึกตัวว่าแฟนผมกับเพื่อน พยุงตัวผมมานอนในห้อง แต่ผมยังพอมีสติอยู่บ้าง ที่นอนของผมอยู่ใกล้ริมหน้าต่าง หลังจากที่แฟนผมและเพื่อนกลับออกไป ผมขยับตัวมาชิดขอบหน้าต่าง ซึ่งมันจะมองทะลุออกไป เห็นระเบียงด้านนอกได้ ผมไม่ได้ยินว่าแฟนกับเพื่อนคุยอะไรกัน ระหว่างที่มองดู ผมเห็นเพื่อนหอมแก้มแฟนผม แฟนผมผลักออก แฟนผมพูดว่าทำอะไรอะ เราเป็นแฟนเพื่อนแกนะ เพื่อนผมพยายามพูดแบบเบาๆ แต่ก็ยังพอได้ยิน เรายังทำใจไม่ได้ เรายังชอบเธอ เรารู้ว่ามันผิด แต่เราห้ามตัวเองไม่ได้ ผมนี่โกรธมาก แต่ในความโกรธ มันก็ยังมีคำว่าเพื่อน มีคำว่าเข้าใจความรู้สึกเพื่อนอยู่ในนั้น แฟนผมบอกเพื่อนผมว่า เรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้หรอก รู้ตลอดเวลาว่าเพื่อนผมคิดกับเธอยังไง แต่มันเป็นไปไม่ได้ ถึงจะรู้สึกดีหรือยังไง เธอก็มีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ เรื่องที่มันสำคัญกว่าความรัก พอพูดเสร็จ แฟนผมก็เดินกลับมาในห้อง มานอนกอดผม ผมรู้สึกว่าแฟนผมเธอร้องไห้ ผมแกล้งหลับ แต่ก็กอดเธอกลับไปแบบหลวมๆ ผมคิดตลอดว่า เรื่องที่สำคัญกว่ารักของแฟนผมคืออะไร ผมนึกไม่ออกและฟุ้งซ่านมาก เมื่อกลับถึงบ้านระหว่างไปส่งแฟน ผมตัดสินใจถาม แฟนบอก อีกไม่กี่วันบ้านเราต้องตอบเขาแล้ว เรื่องแต่งงานกับเจ้าหนี้ ไม่รู้จะทำยังไง เราอยากจะหนีไปให้พ้นจากตรงนี้ แต่ผมไม่ยอมไปกับเธอ เธอรักผมมาก จนคิดว่าทิ้งทุกอย่างที่นี่ได้ ผมฟังแล้วได้แต่อึ้ง ขอบคุณในความรักที่แฟนมีให้ ผมกลับมาถึงที่บ้านของผม และนั่งคิดอยู่ถึงจนดึก หลังเที่ยงคืน ผมนั่งแท็กซี่มาบ้านเพื่อน โทรหามันก่อนหน้าแล้ว ว่าจะมาหามาขอนอนด้วยที่บ้าน ผมพูดกับเพื่อนอย่างหมดเปลือกว่า รู้ทุกอย่างในคืนนั้นที่ทะเล ทำไมเมืองถึงไม่เคยบอกกู ว่ายังตัดใจไม่ได้ เพื่อนบอกกูหักหลังเมืองไม่ได้ ถึงมันจะรักแฟนผม ไม่ต่างจากที่ผมรัก แต่มันก็รักเพื่อนและหักหลังผมไม่ได้ ผมพูดกับมันตรงๆ เมืองต้องแต่งงานกับแฟนกู พร้อมลากเหตุผลมากมาย มาพูดให้มันฟัง แล้วมันก็ไม่ยอมรับสิ่งที่ผมพูด มันบอกผมขี้ขลาด วันหนึ่งเมืองจะต้องเสียใจ ในสิ่งที่เมืองตัดสินใจในวันนี้ ผมบอกมันกลับไป ครูคบกับเมืองมา ครูไม่เคยขออะไรจากเมืองสักอย่างเดียว วันนี้ครูขอแค่ ให้เมืองดูแลคนที่ครูรัก เมืองทำให้ครูไม่ได้หรือวะ ครูขอแค่นี้เองทำให้เพื่อนได้ไหม ถ้าครูจะต้องเสียแฟนให้ใครสักคน คนคนนั้นควรเป็นเมือง ผมไม่ได้ยินฟังคำตอบรับ หรือคำปฏิเสธจากเพื่อนผมออกมาเลย มันเหมือนกับผม แม่งขี้ขลาดไม่สู้อีกแล้ว ยอมแล้วกับโชคชะตา ที่มันต้องเป็นแบบนี้ หลังจากวันนั้น ผมพยายามไม่ติดต่อแฟนผม ไม่เจอ ไม่รับโทรศัพท์ พยายามจะหายไปจากชีวิตของแฟน บางครั้งแฟนผมมาหาที่บ้าน ผมก็ให้แม่บอกว่าผมไม่อยู่ มันโคตรทรมานเลย ผมปิด Facebook แล้วสมัครเฟซใหม่ ใช้ชื่อเป็นคนอื่น ไปกดขอเป็นเพื่อน เพื่อดูความเคลื่อนไหวของแฟนผม สิ่งที่เจอแฟนผมโพสต์แต่ status คำถาม กับตัดพ้ออะไรบางอย่างในชีวิต นี่ผมทำร้ายเธอได้ขนาดนี้เลยหรือนี่ แต่ผมยังมั่นใจว่า ผมได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนผมแล้ว คงเหลือแต่เพื่อนผมเท่านั้น ว่ามันจะทำตามที่ผมร้องขอหรือไม่ จบแล้วครับผม ขอขอบคุณที่รับฟังกันครับ สวัสดี